สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีเหรียญ รูปไข่หลวงพ่อทอง มาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ แล้วก็เหรียญเต็มองค์รุ่น บารมีหกห้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ รวมเป็นสองเหรียญนะครับผมมาให้พี่ๆได้ชมกัน เดี๋ยวผมจะให้ชมเหรียญรูปไข่ที่ระลึกครบหกรอบของหลวงพ่อทองสุทธสีโร วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมามาให้พี่ๆได้ชมก่อนนะครับผม เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้ออัปปะก้านะฮะ เหรียญรูปไข่เนื้ออัปปะก้า ด้านบนจะเขียนพระอาจารย์ทองสุทธสีโลนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับผม เดี๋ยวซูมให้พี่ๆดูใกล้ๆชัดๆนะฮะ หมายเลขนะครับแปดสี่สามนะฮะหมายเลขสามหลักนะครับผมเนื้ออัปปะก้านะฮะ มาดูหูห่วง ดูขอบตัดนะครับผม ดูขอบตัดนะฮะความคมของเหรียญนะครับ สวยงามนะฮะครับผมจานหน้าหลังนะครับผม หลวงพ่อเมตตาจานให้นะฮะ หน้าหลังเลยนะครับผม เหรียญนี้ก็ใช้ห่วง เจาะหูนะฮะ ด้านหลังก็จะหลวงพ่อเมตตาจานให้ ก็จะเขียนนะฮะ เขียนด้านหลัง ศิษย์สร้างถวายนะฮะ ศิษย์สร้างถวายว่าเป็นที่ระลึก ในงาน ฉลองอายุครบหกรอบของหลวงพ่อทองเรานะครับผม เจ็ดสิบสองปีนะครับผม สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกสี่นะฮะ สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกสี่นะครับผมสวยงามนะครับ จะเป็นเนื้ออัปปะก้านะฮะ เนื้ออัปปะก้าสวยๆนะครับผมเหรียญนี้ ก็เป็นที่นิยมและ ตอนนี้พาราก็ยังไม่แรงนะฮะ ก็ฝากพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบ เก็บด้วยนะครับผมเหรียญนี้อีกไม่นานก็จะมี ราคาไปไกลแน่นอนครับผม เป็นเหรียญที่สวยงามครับผม สวยงามมากๆเลยครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่นิยมนะฮะ กำลังจะมาแรงนะครับผม ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ได้สร้างคลิปต่อๆไป ก็ขอกราบสวัสดีครับผมร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับผม